สวัสดีครับ ผมตัว Artery นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน part ที่ 3 ของการแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับ ในช่วงนี้เนี่ย ก็เรียกว่า CabalPC ก็มีกิจกรรม EXP คูณนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 นะครับ ไปถึงวันที่ 8 แล้วก็จะมีอีกทีนึงเนี่ยก็คือวันที่ 20 ถึงวันที่ 22 นะครับเพราะนั้นเป็นช่วงที่เหมาะสมกับการปั้นตัวอย่างมากเลยนะครับ ทีนี้ในรายละเอียดของคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพูดถึงการแนะนำการเลือกใช้พรีเมียมสำหรับมือใหม่ แล้วก็แนวทางการเก็บเลเวลนะครับ ตั้งแต่ 130 ไปจนถึง 200 เลยนะครับ ว่ามีวิธีไหนกันบ้างเราไม่เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเก็บเลเวลกันแบบจริงจังนะครับ ผมจะขอแนะนำพรีเมียมสำหรับมือใหม่ก่อนนะครับว่าเราควรที่จะใช้พรีเมียมแบบไหนดีนะครับพรีเมียมชนิดแรกนะเป็นพรีเมียมเร่ง EXP นะครับ ก็คือจะทำให้เราเก็บเลเวลได้ไวนั่นเองนะครับ ในช่วงแรกของการเดิน quest เนี่ย เราจะใช้แค่การเดิน quest อย่างเดียว เพราะฉะนั้นพรีเมียมนี้ก็เหมาะสำหรับมือใหม่ มีราคา 2,700 cash สามารถเติมเงินแล้วก็ซื้อได้เลยนะครับ พรีเมียมชนิดที่2นะเป็นพรีเมียม merchant หรือว่าพ่อค้านะครับ อันนี้จะเหมาะสำหรับคนฟาร์มในช่วงแรกนะครับ หรือเหมาะสำหรับการขายของอย่างเดียว แต่ว่า พรีเมียมเนี้ยจะไม่บวก EXP คูณ ไม่บวกอัตรา drop rate หมายความว่าเวลาที่เราไปฟาร์มเนี่ยของอาจจะไม่ได้ drop ดีมากนัก EXP ก็อาจจะขึ้นไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับการขายของแบบล้วนๆเลยนะครับ โดยการที่ว่า ตรงฝากขายนะครับ เราจะสามารถขายได้ทีละ3ช่องเท่านั้นนะครับ พอใช้เพียมพ่อค้าเนี่ย เราก็จะสามารถใช้ได้ทั้งหมด 6 ช่องนะครับ การขายของเนี่ยปกติแล้วถ้าใช้เมียมเลเวลเนี่ย เราก็จะติดการเสียภาษี การเสียภาษีเนี่ยก็จะเป็นจำนวนเงินที่ถ้าไอเทมมีราคาแพงเนี่ย เราก็จะสามารถดูได้ที่มุมบนขวานะครับ ว่าอัตราภาษีตอนนี้ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ของแพงก็จะโดนเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้เมี่ยมพ่อค้าเนี่ย ก็จะช่วยให้เราลดอัตราเขาเรียกว่าไงไม่ต้องเสียภาษีเลยนะครับ ก็ทำให้เราได้รับจำนวนเงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยพรีเมียมชนิดถัดไปนะครับ เป็นพรีเมียม War นะ อันนี้จะทำให้เราได้ War XP ที่สูงนะครับ War XP เนี่ยก็สามารถเอาไปแลกนะครับ เป็นคลาสก็คือจะทำให้คลาสเราเนี่ยขึ้นเร็วนะครับ เหมาะสำหรับคนลง War โดยเฉพาะเลยนะพรีเมียมชนิดถัดไปนะครับ เป็นพรีเมียมชนิดพิเศษนะครับ หรือ Platinum Buff นะครับ ทีนี้หรือเขาเรียกกันในเกมนะครับว่าพรีเมียมปีกพรีเมียมนี้จะเป็นการรวมทุกพรีเมียมเลยนะครับ ให้อยู่ในชิ้นเดียว แต่ก็จะมีราคาที่แพงครับ นะอยู่ที่ชิ้นหนึ่งก็ประมาณ 400-500 บาท ทีนี้จุดเด่นของพรีเมียมนี้นะครับ จะพิเศษกว่านะครับ คือ ของช่องของฝากขายเนี่ยครับ มันจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นมีกี่ชิ้นเอาไปขายได้เลยครับ ไม่ติดภาษีด้วยนะครับ บอกตามตรงนะครับคือพรีเมียมเนี้ยส่วนตัวผมมองว่าเป็นพรีเมียมที่คุ้มค่าแก่การใช้ทุกที่สุดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่านะครับ เพราะมันบวกทุกอย่างเลยนะฮะก็ไปเลือกซื้อกันตามงบประมาณนะครับ แต่ช่วงแรกถ้าเกิดว่าเอาแค่มาสนใจเรียกว่าไง ทดลองเล่นตัวเกมเนี่ยก็ลองเติมเป็นพรีเมียม level boost ก่อนก็ได้ครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเงินมากจนเกินไปนะครับ เมื่อเพื่อนๆเดิน quest มาเรื่อยๆนะครับจนถึงเลเวล 130 จะมี quest Battle Style นะเราให้เราทำมาเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึง quest ที่เลเวล 130 ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาสามารถรับได้ที่ NPC ณเมืองเกิดของเรานะ เวลาที่เราไปทำเสร็จปุ๊บนะครับเลเวลของ Battle Style เนี่ยก็จะถูกอัปเกรดขึ้นนะครับ ทีนี้ในการเก็บเลเวลหลังจาก 130 จะมีแบบว่าเดิน quest ต่อไปเรื่อยๆนะครับ หรือจะเป็นทางลัด โดยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะขอแนะนำเป็นทางลัดแล้วกันนะครับ ก็คือเขาจะเรียกกันว่าการเกาะกง หรือการไปดูด EXP คนนั่นเอง วิธีการก็ง่ายๆครับ เราสามารถหาคนเกาะกง ก็จะมีผู้เล่นในเกมที่สามารถลงดันแจเขียวได้ เขาก็จะประกาศขึ้นมานะ จะมีราคาแบบหลายแบบนะครับ แบบธรรมดารอบละ 8M 10M แบบ boost 1 2 3 ก็จะได้ EP ที่มากขึ้น แต่ว่าก็จะต้องเสียเงินมากขึ้นด้วยนะครับ เพื่อนๆที่จะทำเนี่ยก็จะต้องไปซื้อกุญแจเขียวนะครับ ราคา 10M ทีนี้เราก็ติดต่อกับคนที่รับเกาะกงเนี่ยไป เราจะต้องทำ quest Battle Mode ให้เรียบร้อยก่อนเสร็จแล้วเราก็เข้าไปนะครับ ตกลงดีลกันเรียบร้อยจ่ายค่าบริการเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตามเขาเข้าไปในดันเลยนะครับ ให้เขาตีประตูแตกให้เสร็จให้เขาเดินเข้าไปนะครับ จนประตูขึ้น เราก็เดินให้เข้าไปชิดกรงเลยนะครับ ทีนี้เราก็ปล่อยไปเลยครับ รอเขาเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ ซึ่งเลเวลก็จะขึ้นไวแบบมากๆเลยนะ แล้วก็การที่ไปก่อนเนี่ยผมจะขอแนะนำว่าขอมีพรีเมียมเนี่ย premium level boost เนี่ยนะครับ ก็จะช่วยให้ขึ้นไวมากขึ้น มีถั่วอะไรกดช่วยไปก็กดเข้าไปครับ เป็นถั่วพัดก็ได้ครับ ราคาไม่แพงนะฮะ จะช่วยให้เราเลเวลขึ้นไวมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ให้เกาะไปจนถึงเลเวล 181 นะครับ ระหว่างที่เพื่อนๆก่อนนะครับ ถ้าใครที่มีงบประมาณนะครับ ให้เข้าไปที่ฝากขายนะครับ เข้าไปที่ช่อง rune นะครับ หา rune ประเภท EXP แล้วก็ EXP Party นะครับ รวมถึงกดตัว U นะครับ กดเรียน rune เสร็จปุ๊บ เราเอาเมาส์ไปชี้ครับว่า rune ประเภทนี้ใช้หินอะไรในการอัพนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ฝากขายนะครับ ซื้อหินนะครับ พิมพ์ชื่อหินชนิดนี้ลงไปนะครับ เราก็ซื้อมาเพื่อที่จะนำมาอัพ rune ในดันนะครับ เพราะว่าในดันเนี่ยเราจะได้ทั้งค่า EXP แล้วก็ค่า AXP เข้ามาด้วยนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้เกาะกงนะครับ ก็เราสามารถเก็บเลเวลภายในดันได้นะครับ เราเก็บเลเวลภายในดันนะครับ 120 ก็ได้ครับ เอาให้ถึงเลเวล 135 นะครับ พอ 135 เนี่ยเราก็จะต้องไปที่ดัน Alta Siena B2F นะครับ หรือที่เรียกว่าบอลเขียวนะครับ ใน NPC ภายในเมืองนะครับ ที่เมืองบัดดี้ไอนะครับ ทุกเที่ยงคืนไปเนี่ยมันจะมีการแจกบัตรดันฟรีนะครับ ให้กับผู้เล่นให้ลงดันฟรีๆเลยเนี่ยหนึ่งรอบ เราก็สามารถที่จะรับบัตรดันเนี่ยแล้วก็ไปเก็บเลเวลกันได้นะครับ เก็บเลเวลไปเรื่อยๆเลยครับจนกว่าจะถึง 181 นะครับ สัก 170 ก็ได้ครับ 170 180 เนี่ย เราสามารถไปเก็บเลเวลกันต่อได้ที่ดัน 145 นะครับ หรือ Marquinus Outpost นะครับ อันนี้ต้องหาตี้ไปลงนะครับ แล้วเลเวลคนในตี้เนี่ยจะต้องไม่เกิน 189 นะครับ เมื่อเพื่อนๆเลเวล 181 นะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องลิงหน้าเมืองบัดดี้ไอนะครับ คราวนี้เราจะต้องใช้งบประมาณนะครับ ไปซื้อ Frost Gem นะครับ นำมาแลกแอปเปิลขาว แอปเปิลขาวเนี่ยใช้ทำอะไร แอปเปิลขาวใช้แลกยา EXP ครับ ซึ่งยา EXP เนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเลเวล 181 นะครับ ในเรื่องของร้านลิงเนี่ยไม่ได้มีแค่การแลกยาเลเวลอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เรียกว่าร้านลิงเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนจะต้องเปิดทุกวันเพื่อที่จะลุ้นของนะครับ ซึ่งของในนั้นเนี่ยก็จะมีมูลค่านะครับ ส่วนอะไรมีมูลค่าไม่มีมูลค่าอะไรยังไงก็เดี๋ยวเข้าไปดูได้ในลิงก์คลิปวิดีโอนะครับนะ เข้าไปดูกันนะ ต่อไปเป็นจุดเก็บเลเวล 190 ถึง 200 นะครับ ในตอน 190 ถึง 200 เนี่ย เราจะต้องไปเก็บเลเวลกับ map นะครับ 190 ก็คือจะมีปาร์ตี้รับอยู่นะครับ แต่ละวันแต่ละวันแล้วแต่ว่าใครอยู่ฝั่งไหนนะ บางคนก็อยู่ฝั่งโพ บางคนก็อยู่ฝั่งคา ซึ่ง map เนี้ยมันจะแบ่งเป็น 2 ฝั่งนะครับ ก็เหมือนกับ map อื่นๆนี่แหละนะละ เวลาที่เราไปเก็บเลเวลเนี่ย ก็รอคนโข่งก็ได้ครับ หรือไม่เราก็โข่งเองเลยนะครับ หาตี้ไปเก็บเลเวล map 190 channel นี้ channel นี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ set macro นะครับ อันนี้เดี๋ยวลองพิมพ์ใน YouTube ก็ได้ครับว่าการ set macro นะครับ เกม Cabal set ยังไงนะครับ จะมี channel ที่ ทำอยู่นะครับ เราก็เซตตามเขาเลยครับ แล้วก็ลองใช้งานดูนะ แต่ว่าก็จะมีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามี GM มาลงตรวจอะไรอย่างนี้อาจจะ โดนแบนหรือโดนบล็อกชั่วคราวได้นะครับนะ ก็ลองเซตดู แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นใครโดนนะครับ map 190 จากที่ผมแบบลองปล่อยมาหรือว่าเล่นมาก็ปี 2 ปีแล้วนะครับ หลังจากที่ผมกลับมาเล่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่เก็บ map เลเวล 190 นะครับ สามารถที่จะ มีพรีเมียมกดถั่วนะครับ ถั่วหลาย ๆ แบบเลยนะครับ ให้ EP คูณเยอะ ๆ แล้วก็ไปเก็บเลเวลในดันแจเขียวหรือว่าดัน DY ก็ได้นะครับ ก็จะสามารถเก็บเลเวลได้อย่างรวดเร็วเหมือนกัน แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องมีของในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยผมก็ได้ทำเอาไว้ใน channel นะครับ เดี๋ยวจะขอแปะลิงก์เอาไว้นะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำผู้เล่นใหม่แบบเบื้องต้นนะครับ ใครที่ยังสงสัยหรือยังไม่เข้าใจอะไรเนี่ย ก็สามารถกดติดตามเอาไว้นะครับ แล้วก็เข้ามาดูผมตอน stream ได้นะครับ สามารถเข้ามาถามใน stream ได้เลยนะครับแต่ว่ายังมีจุดไหนที่ผมอาจจะพูดผิดพลาดหรือว่าพูดไม่ครบไปนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับผม